สวัสดีค่ะ มารู้จักอาหารคาวของประเทศอาเซียนกันนะคะ
อาหารคาวของประเทศไทย ต้มยำกุ้งค่ะ อาหารคาวของประเทศลาวค่ะ แกงหน่อไม้ค่ะ
อาหารคาวของประเทศพม่า ลาเพชรค่ะ
อาหารคาวของประเทศฟิลิปปินส์โดโบค่ะ
อาหารคาวของประเทศอินโดนีเซีย กาโดกาโด
อาหารคาวของประเทศสิงคโปร์ลักสาค่ะ อาหารคาวของบรูไนอัมบูยัตค่ะ
อาหารคาวของประเทศเวียดนามค่ะ ปอเปี๊ยะสดค่ะ
อาหารคาวของประเทศมาเลเซีย นาซิเลอมัก